น้องคิรินผ่าตัดครั้งแรกเผยลูกพูดประโยคที่บีบหัวใจพ่อแม่สุดๆ อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของฮารุสุประกอบกับสามีกายรัชชานนท์สุประกอบ ซึ่งหลังจากทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานก็มีทายาทด้วยกัน3คน น้องคิรินน้องไนร่าและน้องเอเดน โดยที่ผ่านมาพี่ๆแฟนคลับจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดพี่ๆแฟนคลับตกใจหนักมาก เมื่อพี่คิรินวัย7ขวบเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดครั้งแรก โดยเป็นการผ่าตุ่มที่ริมฝีปากใน ที่หมอบอกเกิดจากร้อนในก่อนแล้วเชื้อแบคทีเรียมันเข้าไปเลยงอกออกมาเป็นติ่งเนื้อ โดยฮารุได้โพสต์ภาพพี่คิรินขณะอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมบอกว่าบีบหัวใจฮารุมากวันนี้ ครั้งแรกที่ลูกเข้าห้องผ่าตัด ครั้งแรกที่ต้องดมยาสลบตอนนี้ฮารุเพิ่งออกจากห้องผ่าตัด พี่คิรินเพิ่งสลบไปเมื่อกี้ใจคอบ่ดีเลยพูดจริงๆ สำหรับฮารุการผ่าตัดก้อนติ่งที่ริมฝีปากพี่รินถือว่าเล็กมาก ถ้าเทียบกับสมรภูมิการผ่าตัดทุกอัน ตั้งแต่ศัลยกรรมถึงคลอดลูก แต่รอบนี้แม่กลัวสุดใจสั่นสุดยิ่งกว่าผ่าเองทุกรอบมารวมกัน นานๆทีจะขอกำลังใจจากคนอื่น วันนี้แม่ต้องการกำลังใจมาก ขอคนละนิดละหน่อยจากพี่ๆทุกคนหน่อยนะ จะดีมากถ้าพี่กายอยู่ด้วยตอนนี้ แต่ทุกคนมีภารกิจต้องรับผิดชอบผ่าวันนี้มันกระทันหันมากดาดาลางานจากภูเก็ตไม่ทัน ส่งกำลังใจให้พี่รินแอนฮารุผ่านวีดีโอคอลก็ชื่นใจพวกเราแล้ว ส่วนน้องๆส่งกำลังใจกันถึงหน้าโรงพยาบาลกันเรียบร้อย #3ยอดกุมาร #กายฮารุfamily #คิรินfirstsurgery ในขณะที่ทางด้านพ่อกายได้โพสต์ภาพขณะคุยกับคิรินทางโทรศัพท์พร้อมบอกว่าวันพ่อปีนี้ของผม ส่งลูกชายคนโตเข้าห้องผ่าตัดผ่านทางโทรศัพท์เพราะว่ากายติดงานอยู่ที่ภูเก็ต วันนี้คิรินต้องผ่าตัดไซส์ในช่องปากต้องวางยาสลบด้วย นางก็เครียดและกลัว ส่วนเราก็พยายามปลอบนาง ก่อนวางสายกันนางบอกว่าคิรินกลัวไม่ตื่น ไปไม่เป็นเลยตรู แฮชแท็กคนเป็นพ่อต้องทำไง ซึ่งตอนนี้น้องคิรินได้ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางทีมงานขอส่งกำลังใจให้น้องคิรินหายไวๆ และกลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ